ตอนเช้ามาทำงานนะคะ ก็นี่ค่ะ มาลัดล้อดูผักฮอปค่ะ ฮอนฮูออ่างบอใบไม้นะคะ นี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บเยอะมากข้างในอะ นั่นต้นมัน เยอะมากเดี๋ยวค่อยมาเก็บวัน อ๋อ survey เยอะมากเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเต็มเลยค่ะ เนี่ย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  เยอะมาก ไป survey นู้น ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไป survey ก่อนนะคะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย เนี่ย ใกล้ๆนะ อืม หรือหรือมีอีกชื่อนึงคือผักตำลึงนะคะตำลึงฝรั่งค่ะ ตรงนี้มันยอดอ่อนๆค่ะหวานมานี่แล้ว เก็บกันเงียบเลยนะ นี่เยอะมาก อืม นี่ เยอะมาก มีแต่ มีแต่หักเปาะหักเปาะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อ่อนน่ะสองมือเลยเนาะ
เออ
เยอะมาก
ข้างในอีกข้างใน
ข้างในเนี่ยนะ
เออ
อุ้ยเยอะมาก สองมือเลยค่ะ
อืม
สองมือเลย
นั่นแหละ ใช่หมดเลยน่ะ
โอ้ เนี่ยเหรอ
ฮะใช่หมดเลย
มันอ่อนๆนะ
นั่นแหละนั่นแหละ ใช่หมดเลย
โอ้ ตำลึงฝรั่ง อุ้ยหักเปาะหักเปาะเลย ซอง
นั่นน่ะ น่ะข้างหลัง
นี่นี่นี่ โอ้
นั่นน่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ
ตรงนั้นเออ เนี่ยตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ตรงนี้โอ้ตรงนี้เยอะมาก นี่
เนี่ยเออ
ตรงนี้ก็เป็นยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ค่ะเก็บค่ะเก็บอย่าชะลอช้า ฝรั่งไม่กินไม่เป็นไรค่ะคนไทยกิน โอ้ยทางนี้อ่อนกว่า ทางนี้อ่อนมาก นี่ค่ะ ทางนี้ก็อ่อนนะ โอ้ย ไม่ต้องกลัวเขาเก็บหรอก <laughs> มีแต่คนไทยเก็บ ข้างในเต็มเลยเนี่ย เนี่ย ต้องมุดขนาดนั้นเชียวเหรอไหนดูสิ ขอดูมือหน่อยค่ะโอ้ย สนุกสนานค่ะ วันนี้ก็มาเก็บผักป่ากินได้นะคะ มันชื่ออะไรนะผักอันเนี้ย ผักอะไร
ยอดฮบ
เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูเนี่ย
เนี่ย
ยอดอะไรนะ
ยอดฮบ
ยอดโฮป
เออ
เอากินกับอะไร
กินกับน้ำพริก
โอ้
กับป่นเนี่ยฮะ
เหรอ เก็บใหญ่เลยค่ะ เจเจไม่เจเจไม่เคยกินนะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
อืม
นี่ทางนี้ดิเนี่ย หมามาเยี่ยวไว้เปล่าที่ฮะ ไม่กลัวหมามาเยี่ยวไว้เหรอ ลวกหรือผัด อ๋อเอามาลวกกินเนี่ยตรงนี้งามๆทั้งนั้นเลยนี่มาดูนี่ นี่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  มันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ อ๋อเด็ดอย่างนี้เลย ครั้งแรกนะคะเจเจ นี่ค่ะ ช่วยเขาเก็บหน่อย เผื่อเขาทำมาให้เรากิน เหรอ ทางนี้เต็มเลยนี่ หักดังเป๊าะๆเลยเนาะ ได้เยอะเลยได้เยอะอยู่ นั่น เข้าไปนู่นแล้วมุดเข้าไปนู่นแล้ว
ยายไหมนี่ขี่รถไปเก็บเพื่อไกลเลยนะพี่ไหมอ่ะ
พามาเก็บที่นี่เลยหลังที่ทำงานเราเนี่ย
พี่ไหมอ่ะไปเก็บซะไกลเลยนะ ตอนแรกพี่ไหมก็กินไม่เป็นเว้ย เขาบอกพี่ไหม พี่ไหมเลยกินเป็นพี่ไหมเลยไปเก็บทุกปีเลย
อร่อยเหรอ
อร่อย
ทำอะไรได้บ้าง
วุ้ยมันมีประโยชน์นะเจ
รีบเก็บนะคะคุณยาย เดี๋ยวพอเดี๋ยวผู้อำนวยการมาครูใหญ่มา ห้ามเก็บนะคะรณรงค์ เก็บใหญ่เลยค่ะเยอะมาก
เยอะจริงๆหนูนะ
ยางยางยางไม่พอมุดเข้าไปโน่น จะเก็บตรงนี้ให้แล้วกันเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะลองไปถามดูในกลุ่มดูสิเขาจะเขาจะบอกเลยแหละ ว่ากินได้ คอยนะคอยดูนะ เดี๋ยวเขาจะไปถามในกลุ่มดูสินะ
อืม โอ้นี่นะเจถ่ายดูโอ้เยอะมากเลย
มีอ่ะ ใช่เดี๋ยวเขาจะไปถาม
โชว์โชว์โชว์เจหน่อย
เดี๋ยวเขาจะไปถามในกลุ่ม
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายก่อนวันเฉยๆ ยังไม่ยังไม่เลิกยังไม่เลิก ไปทำงาน เอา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  ลักกินขโมยกินค่ะไปไปไป